อนุญาตขอให้ดูยาหอมนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ยาหอมเหรอครับ
อ่าก็คือว่าในในกลุ่มยาหอมเนี่ย
อ่าผมทำให้ผมทำให้นี่
ถ้าถ้าเป็น กลุ่มยาหอมเทพจิตจะมีดอกมะลิอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
นะคะดอกมะลิ้เยอะค่ะ
พูดถึงวันนี้เป็นยา
อ่าใช่ค่ะแล้วก็กินแล้วเนี่ยจะทำให้อารมณ์รู้สึกสดชื่นสบายนะยาหอมนี่ไม่ใช่แค่แก้ลมวิงเวียนว่าไม่สบายเป็นลมเท่านั้น
อืม ไม่แต่หอมจริงลองดมดมจริง
นะเวลาเรารู้สึกว่า
ดี
ไม่สบายใจหดหู่อย่างเช่นมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆอกหักรักคุดนะคะ
ซึมเศร้าเหรอคะ
ดมยาหอมเทพจิต
อ่า กินค่ะกินกินนิดๆหน่อยๆคือช่วยให้
อ๋อกิน
เอามากินหน่อยดิ
อารมณ์เราสบายขึ้น
เอามาเอามากินหน่อย เอามากินหน่อยพี่บ๊วย
<laughs> ก็
เอามากินหน่อยเครียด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 
วิระวังระวังตกค่ะ
จะตกแล้ว
อืม
ค่ะยาหอมพวกนี้จะทำให้อารมณ์เราดีขึ้นนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
อืม
เราก็มีจิตมีมีความสามารถในการแก้ปัญหาต่อได้
พกยาหอมได้เด้อดู
อืม ได้เลย
ดีค่ะ
อยู่เลย
อ่ะ
ยาหอมไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาของคนแก่นะคะไม่ใช่ยาโบราณทั่วไปค่ะ
ยาหอมอินทจักร เออยาหอมเอาไปผสมกับสมุนไพรไทยที่ตำนู่นน้ำนี้แล้วไปทำสปาโอ้หอมมาก
หอมมากค่ะค่ะ
ก็คือตัวเทพจิตเลย
ค่ะ
อ่ะยาหอมอีกตัวหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ มียาหอมอินทจักรหรือเปล่าคะอ่าอินทจักรยาหอมอินทจักรตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่แก้ลมวิงเวียนดีมากเพราะว่ามันกินแล้วทำให้เลือดเนี่ยวิ่งขึ้นสมอง
อินทจันทร์อินทจักรโทษค่ะ ขอดม หืม กลิ่นไม่เหมือนกันน่ะ
ค่ะไม่เหมือนค่ะ
อยากดมไหมพี่บวยกลิ่นไม่เหมือนกัน
ชิมได้ค่ะลองลองปรับชิมนิดหนึ่งได้
เนาะ
<laughs>
อืมสุดยอดเลยอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่เลยอ่ะ
กระโดดกระโดดกระโดด alert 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 เต้นเต้น
พอละมั้ง
ปกติเวลาเรารู้สึกง่วงมากๆตัวตัวเองก็ทานตัวเนี้ยใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ใช้ได้ถ้าถ้าถ้าง่วงอันนี้ใช้ได้ใช่เลย
อันเนี้ยจะขึ้น
รู้สึกเลยใช่ไหมคะ
รู้สึกว่ามัน
เลยตาหรือสว่างขึ้นเลย
รู้สึกมันมันเร็วมากเลย
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เคยได้ยิน
เพราะยิ่ง ยิ่งยิ่งยิ่งชิมยิ่งยิ่งเร็วค่ะเพราะว่ามันแตะที่ลิ้นปั๊บแล้วดูดซึมได้เร็ว
อ๋อ เส้นเลือดเยอะ
จริงๆรู้สึกตื่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
กินอย่างพี่บวยได้เหรอคะไม่ต้องชงเป็นน้ำเหมือนที่
เอ่อได้ได้ได้ทั้งสองอย่างค่ะชงเป็นน้ำเนี่ยเพื่ออย่างน้อยเราได้ดมกลิ่นด้วยค่ะเพราะมันจะเข้าแบบเหมือนกับอโรมาเหมือนเหมือนเรารักษาแบบอโรมา
เราเคยเห็น อ๋อ มีมีควันของน้ำร้อนอืม
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ให้รู้เลยนะครับว่ายาสมุนไพรไทยสามารถแทนยาสามัญประจำบ้านได้ และเห็นเลยว่าไม่ใช่ว่าสมุนไพรโอ้ต้องกินได้ผลนะ เห็นเลย
ค่ะ
มีมีให้ได้เห็นเลย
นี่พี่บวยสดชื่นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
มัน
มันรู้สึกมัน
รู้สึกดีอ่ะ
โอ้
มันไม่เหมือนกระตุ้นด้วยกาแฟนะคะแต่มันทำให้สมองเราแจ่มใสขึ้น
ใช
จะได้ไม่ติดกาแฟ่ โอ้ ดู
แน่นอนเสียงมันลงไม่ได้แล้ว
ดูออกเลยว่าสดชื่นมาก